ครับไปสวัสดีครับอาจารย์เนี่ย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมังขิปปะเมวะสมิจจตุ
สาธุทำบุญให้ขอให้ข้าพเจ้าต่อไปการสุขความสุขในมาก่อน ขอให้ให้เทวดาที่รักษาตัวข้าพเจ้าแล้วก็
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะหระโสยถามณิโชติระโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติ
ให้เจ้าปู่ปาริจิตนาคราชเจ้าปู่เวสสุวรรณแม่สรพีเทวดาเจ้านางสองพี่น้องปู่ดำปู่ด้งปู่จำลองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็ขอให้นาย อาทรเพชรผา บุตรเจ้า แล้วก็ให้บิดามารดาข้าพเจ้าคือนายไข่
อายุวันโนสุขังพลังอายัญจะโคนาขินาทินาสังฆมิสุปฏิทิตาติกาลตังหิตายาสาธานาโสอุปกปติโสยติธโมจะอายังนิดติโตเปธนามุชาจักตาอุนาดาบาลัญจติคุณามานุปตินัง
อาสุฟ้าน้องลัน
ตุเมมีพุญญังปัสสุตังอนัปปะกันติภวตุสัพพมังคลังลังคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลังคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลังคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทธาสุทธิภวันตุเต
เจ้า
อิทังโนทานัง
ญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปในไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน อีกคนเคยร่วมงานกันทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้ทั่วทุกตัวตน ขอกุศลผลกรรมที่ทำนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงสำเร็จแก่ญาติมิตรสนิทชนที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมา สรรพสัตว์ทั่วหน้าเทพารักษ์จงประจักษ์ในกุศลผลนี้หนา พ้นจากทุกข์ประสบสุขทุกเวลาสมดังข้าอุทิศให้ด้วยใจเถิด
สาธุ
มื้ออื่นมาไหนมา มื้ออื่นมาไหนมาไหน สิไปกินข้าวบ้านม่วง
จ้ะอันนี้ก็สิไปบ้านม่วง
บ่
จ้ะ หูจักแล้วว่าไปบ้านม่วง
ยังลืมนะเจ้า เจ้านี่แหละชอบลืม รู้จอมลืม
ลืม
เจ้าไปแล้วผีผี
บอกเด้อบอกจะผี
ลืมแล้วบอกเออ
ลืมตัว
ลืมเนาะลืมมาเนี่ยบ่ ลืมไป
ลืมแล้ว
เพิ่นบอกแล้วเราก็ลืมไปหาเพิ่นคือเก่าหน้าที่เพิ่นหนีแล้ว
เมื่อเช้ามากันหน้าที่เจ้าของกัน ไปตามหน้าที่
จะไปตามหน้าที่รถ
จะไปตามหน้าที่ก็ธรรมดาล่ะ
ไปวัดอยู่วัดอยู่ค่ะ
แดดแล้วมัน
อยู่วัดบ่
อยู่วัด อ่าไลน์มาในนั้นแหละยังบ่ทันได้ไปอยู่ สิไปให้มันเสร็จมื้อนี้ล่ะ
ทางเดสินอนถ่าเด้อ
จ้าจ้านอนท่าโลดเดี๋ยวสิอันฝากข้อความทางเสียง หรือโทรไปฮอดบริษัทโทรเลย นอนเลยค่ะ
โอเค
จ้าจ้า
ก่อน
เอาเถอะโอ้มันเผลอเออกูก็ลืมเนาะ
มาแล้วล่ะ
ไอโยมันซื้อมาแล้วจ้า
มาแล้วแหละ
เปิ้นคันนะแล้วกันน้ำมันกระแตะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยดีเลย ทากระแตกได้ดีได้
หาวมันเผือนะท่า
อืม
ซุ่มซื้นล่ะ
หาว โอ้ยเก่าจนเลิก
โอ้ยนี่ดีดีได้ทานมันดีแท้แม่บุญ
เฮาเนี่ยเราก็ยัดเสื้อน้ำอาบ เขาอาบก็เด็กน้อย
แค่การได้
เออยศสนามก็ได้บ่
ได้หรอบ่อาบเขาอาบเวลาอาบเขาเด็กน้อยหนน่ะยามลูกน้อยเขาเลี้ยงลูกนะ
เออยำอาบยศสนามนะบ่
ยัดเสื้อน้ำแล้วก็อาบ
แล้วก็อาบรถ
อาบเด็กน้อยแล้วเด็กน้อย
เขาก็ว่ายศสนามใดเนาะเขาเบิ่งอ่านอยู่
เออยศยศเสื้อน้ำยศแล้วก็อาบ
บ่มีเฮียมีแห้งสิไปฟังมาล่ำปานนั้นเด้อหนาวปานนั้นกูบ่ไปเด้อ
ไอ้เผื่อบ่มีน้องบ่เบิ่ง
อยู่บ้านยังได้ก็ไปพังวันเสือสีฟักอันไปทั้งคุณเขาเจ้ามีหนังมีอันนั้น
หมอลำซิ่ง แจกเข้าอัน ไอ้ตู้หมันเหรอ
บ้านอันเสือสีไปอีกพุ่นนะพวกก็ไปบ้านม่วงวัน
ไอ้ตู้หมันโพนติ้มนะ บ้าน
บ้านบานบ่
เออ
ปากสรศรีก็เป็นบ้านบานละครั้งแรกนะ ออกจากบ้านบานแล้วก็บ้านท่าแก้ว
ไปทางไงนะ
ดงบักไฟไปพุ่นแล้ว
บ้านสวนละสีแล้วมั้ง เออสวนละสี
เมื่อคืนนี่ก็จะตีเดียวหรอบ่เฮินตู้เกิ้งหั่นแหละมันขี้โตะหั่นเด้
เออ ดีเดียว
อ๋อของมันจะหาแต่เฮ็ดนี่แหละมันเฮาเนื้อดีจนเนื้อมีทันมันรอเป็นสิบเป็นเก้า
ที่บ้านเลยคุณ
จัก
บ้านเฮาเนี่ย
หาเรื่อง
บ้านเจ้าของ
มีเรื่องมีราวล่ะ
ยังหอนละ
อย่าบ้านนะ
เกี่ยวกับเกี่ยวหลาน
โมกกันนอกจาก
ไป
ถังขยะเพื่อลากมันทาง
อืม
แต่พูดจริง
อืม โมกกันนอก
อืม ครับโทษ
เล็กน้อยของมือนี่เนาะเออยาน
ลูกเธอล่ะ
จักเขาเล็กน้อยเขาทางทางมันโม่ทางพุ่นละมาเขามาเฮินที่โตะแล้วเฮินลุงเกืองนั่นแหละ
เขามาอาละวาด
มาอยู่หันละมาละวาดอยู่หันละตีสองตีสาม
มีเมียนอยู่ในห้อง
เอาบนมึงเข้าไปนอนในบ้านบ่
นี่ละค่อยมาเห็นเขาเว้าได้ยินเขาเว้า
จักมันไผละ
น้อยเขา
ก็ใช้มันดีมาก็
จักมอเตอร์ไซค์จักรถยนต์กันเต็ม อันนั้นแล้วยายจังเราจะมีอยู่เฮือนเนาะที่อยู่ได้บ่อยู่ไม่ได้
มันไม่ได้แม่นธรรมดา
อยู่ไม่ได้
เอามันไม่ได้ตีก็แต่กี้
ไป โอ้ เด็กน้อยวัยรุ่นเขา
ไม่บอกเขามีทุบรถจอดอยู่ตะล่างเหือนนะ
เอา อันนั้นเหมือน
โอ้ย
เอาไปไว้ในหนึ่ง
แม่ธรรมดา แยกไปไว้ เป็นโชคเฮือนแมวแล้วก็มันมาอีกแล้ว
อืม
ไว้ติดไก่เด้ ไว้เกลือเด้ ไป
โอ้มืดแล้ว